สวัสดีครับ พบกับมัสโด่งกับคลิปวิดีโอการเรียนการสอนกิจกรรมกลางแจ้ง วันนี้นะครับเรายังอยู่ในทักษะการเคลื่อนไหวร่างกาย เรื่องการเดินซิกแซกและวิ่งซิกแซกนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนมัสโด่งนะครับ มีเพลงให้นักเรียนและเด็กๆทุกคนนะครับ ไปเต้นประกอบกัน เพลงนี้มีชื่อว่า One Little Finger ถ้าพร้อมแล้วเราไปเต้นกันเลยนะครับ
One little finger, one little finger, one little finger, tap, tap, tap. Point your finger up, point your finger down, put it on your head, head. One little finger, one little finger, one little finger, tap, tap, tap. Point your finger up, point your finger down, put it on your nose, nose. One little finger, one little finger, one little finger, tap, tap, tap. Point your finger up, point your finger down, put it on your chin, chin. One little finger, one little finger, one little finger, tap, tap, tap. Point your finger up, point your finger down, put it on your arm, arm. One little finger, one little finger, one little finger, tap, tap, tap. Point your finger up, point your finger down, put it on your leg, leg. One little finger, one little finger, one little finger, tap, tap, tap. Point your finger up, point your finger down, put it on your foot, foot. Put it on your leg, leg. Put it on your arm, arm. Put it on your chin, chin. Put it on your nose, nose. Put it on your head, head. Now let's wave goodbye, goodbye.
เราไปเต้นประกอบเพลงกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว สนุกไหมครับเด็กๆ ต่อไปนะครับมัสโด่งนะครับ มีท่าการบริหารให้นักเรียนวันนี้มีทั้งหมดสองท่านะครับ ท่าแรกนะครับ ให้เด็กๆนะครับ กางขาออกเยอะๆเลยนะครับ อ่า แล้วมือนะครับ หันไปด้านใดด้านหนึ่งก่อนก็ได้นะครับ หันไปนะครับ มือสองมือจับที่เข่า แล้วย่อลงอย่างนี้นะครับ อ่านะครับช้าๆนะครับเห็นตัวอย่างจากมาสเตอร์โด่งแล้วใช่ไหมครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะทำพร้อมกันนะครับทั้งหมด ten time ถ้าพร้อมแล้วช่วยกันนับด้วยนะครับเด็กๆ one two three four five six seven eight nine ten อ่าต่อไปนะครับให้นักเรียนหันไปอีกด้านหนึ่งนะครับฝั่งไหนที่เรายังไม่ทำนะครับหันไปหันปลายเท้าไปด้วยก็ได้นะครับ และย่อเหมือนเดิมนะครับเหมือนกันแต่แค่สลับข้างกันสองมือจับที่หัวเข่าเรานะครับ ถ้าพร้อมแล้วนับด้วยกันนะครับ one two three four five six seven eight nine ten เราไปวอร์มร่างกายกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือท่ากายบริหารของเรานั่นเองใช่ไหมครับเด็กๆต่อไปนะครับเราจะเข้าสู่การเรียนการสอนของเราวันนี้นะครับคือ การเคลื่อนไหวร่างกายเรื่องการเดินซิกแซกและวิ่งซิกแซกนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับมาสเตอร์โด่งนะครับต้องขอขอบคุณท่านผู้ปกครองนะครับและขออนุญาตท่านผู้ปกครองนะครับจัดหาอุปกรณ์ให้น้องๆด้วยนะครับแต่ถ้าที่บ้านเราไม่มีนะครับท่านผู้ปกครองใช้สิ่งของอันไหนก็ได้นะครับที่เป็นสิ่งของที่ไม่ใหญ่มากนะครับของมาสเตอร์โด่งมาสเตอร์โด่งเป็น marker นะครับวางไว้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่า เมื่อท่านผู้ปกครองนะครับ จัดอุปกรณ์ให้น้องๆเรียบร้อยแล้วแล้วลอง ให้ท่านผู้ปกครองนะครับดูตัวอย่างจากมาสเตอร์โด่งก่อนแล้วผู้ปกครองนะครับทำเป็นตัวอย่างให้น้องๆอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาสเตอร์โด่งนะครับจะทำ เป็นตัวอย่างให้กับเด็กๆก่อนนะครับ ให้เด็กๆยืนจากจุดแรกไปจุดที่สอง นะครับเดินไปก่อนนะครับเดินไปก่อน นะครับจากจุดที่สองนะครับ อ้อมนะครับไปจุดที่สาม นะครับเดินไปก่อนแล้วก็อ้อมจุดที่สามไปจุดที่สี่ นะครับและจากจุดที่สี่ไปจุดที่ห้านะครับ อ่าแล้วเสร็จแล้วเราเดินกลับได้เลยนะครับอ้อมกลับไปเลยนะครับเดินอ้อมก่อน นะครับอ่า นะครับเดินอ้อมไป อ่าเดินอ้อมไป อ่าได้ไหมครับเด็กๆอ่านะครับมาสเตอร์โด่งนะครับอยากให้เด็กๆแต่ละคนนะครับ ทำอย่างน้อยๆสัก สามรอบก็ได้แต่ถ้านักเรียนไม่ไหว นะครับน้องๆเนอร์เซอรี่สักรอบหนึ่งก็ยังดีนะครับอ่าเดี๋ยวเด็กๆทำพร้อมกับมาสเตอร์โด่งได้เลยนะครับรอบแรกมาสเตอร์โด่งจะเดินให้ดูอีกรอบหนึ่งก่อนนะครับและรอบที่สองของมาสเตอร์โด่งจะเป็นการวิ่งให้ดู นะครับอ่า เดินมาก่อนนะครับช้าๆนะครับเดินอ้อมหลักไปเรื่อยๆนะครับเจอหลักปุ๊บเราผ่านหลักก่อนแล้วค่อยอ้อมนะครับ อ่า แล้วก็อ้อมนะครับ อ้อมกลับนะครับ อ่า อ้อมไปอ้อมมา การวาง marker ของเรานะครับจะวางแบบสลับฟันปลาก่อนนะครับ คราวนี้นะครับ จะเป็นตัวอย่างจากมาสเตอร์โด่งในการวิ่งแล้วนะครับเราจะวิ่งกันแล้วนะครับไปวิ่งไปจุดที่หนึ่งไปจุดที่สองจุดที่สองไปจุดที่สามจุดที่สามไปจุดที่สี่จุดที่สี่ไปจุดที่ห้าเราอ้อมกลับนะครับ อ่า นะครับ อ่านะครับมาสเตอร์โด่งนะครับ แล้วแต่เด็กๆนะครับอยากให้เด็กๆทุกคนได้ทำ เพื่อเป็นการออกกำลังกายของเราไปในตัวด้วยนะครับแต่ละระดับ นะครับทำมากน้อยไม่เท่ากันนะครับ เค จี วัน มาสเตอร์โด่งอยากให้ทำสักสองรอบนะครับ เค จี ทู อยากให้ทำสักสามรอบพี่ เค จี ทรี อยากทำให้สักสี่รอบนั่นเอง นะครับ เพื่อร่างกายเราจะได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะครับ เราได้ทำการเรียนการสอนกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนเรา จะเสร็จกิจกรรมนะครับมาสเตอร์โด่งนะครับมี การยืดเหยียดกล้ามเนื้อหรือว่า stretching นั่นเองนะครับให้เด็กๆนะครับได้มายืดเหยียดกล้ามเนื้อเพื่อ ให้กล้ามเนื้อเรากลับมาสู่ในสภาพเดิมนั่นเองนะครับอ่ะท่าแรกนะครับมาสเตอร์โด่งนะครับอยากให้เด็กๆแยกขาออกนะครับเยอะๆแล้วก็ก้ม นะครับ ย่อเข่าของเรานั่นเองนะครับบิดหัวไหล่ไปด้านซ้ายเพื่อให้มือซ้ายของเราผลัก ผลักเท้าซ้ายออกนะครับ อ่านะครับแล้วค้างไว้ สิบวินาทีอ่ะเดี๋ยวเราจะนับพร้อมกันนะครับ one two three four five six seven eight nine ten อ่ะสลับข้างกันนะครับ ใช้หัวไหล่ด้านขวานะครับ มือขวาดันเท้าขวาออก one two three four five six seven eight nine ten เราได้ทำกิจกรรมกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้นะครับเราเรียนเรื่องอะไรเอ่ยเด็กๆ เราเรียนเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกาย เรื่องการเดินและวิ่งซิกแซกนั่นเองใช่ไหมครับเด็กๆ การ เดินและวิ่งซิกแซกนะครับ ช่วยประโยชน์ ในร่างกายเราอย่างไร อย่างแรกเลยฝึกความคล่องตัวของเด็กๆนั่นเอง นะครับ สอง เพิ่มความแข็งแรงให้กับขาของเรานั่นเองนะครับ เมื่อขาของเรานะครับแข็งแรง เราก็จะวิ่งนะครับ ก็จะเดินได้ดีมากๆนั่นเองมาสเตอร์โด่งนะครับได้บอก กับเด็กๆหลายๆ ครั้งแล้วว่าขาของเราเป็นสิ่งสำคัญเป็นอันดับแรกๆเลย นะครับ แล้ว เรานะครับได้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ส่วนไหนอีกไหม อ่าส่วนแขนด้วยนั่นเอง เพราะแขนเราได้ออกได้เคลื่อนไหวอีกใช่ไหมครับ นั่นเองนะครับ การออกกำลังกายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนแบบไหนนะครับ ก็จะช่วยเสริมสร้างให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก่อนจบคลิปนี้มัสโด่งมีเกมให้เด็กๆไปเล่นกันด้วยนะครับ เด็กๆอย่าลืมเข้าไปเล่นเกมของมัสโด่งกันด้วยนะครับ มัสโด่งต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ปกครองเป็นอย่างสูงนะครับ ในการช่วยเตรียมอุปกรณ์ให้กับน้องๆ และมัสโด่ง นะครับ ต้อง ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยท่านผู้ปกครองไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย